สเปอร์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซสเปอร์เนี่ยช่วงหลังเนี่ยคือเป๋มากๆบอกเลย ฟอร์มฟอร์มของสเปอร์เนี่ยก็คือแย่เหมือนกันนะตั้งแต่ปลดไออันโตนิโอคอนเต้นะครับผม ช่วงคอนเต้อยู่ก็แย่พอสมควรแล้วแต่ปลดเอาไว้นี่หนักกว่าเดิมอีกแล้วต้องเปลี่ยนโค้ชทั้งสองคนแล้วสเปอร์ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ด มีห้าสิบสี่แต้มส่วนคริสตัลพาเลซอยู่อันดับสิบเอ็ดมีสี่สิบแต้มนะครับสเปอร์ยังมีลุ้นลึกๆอยู่นะที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับยังลุ้นอยู่ห่างๆอยู่แต่ว่าก็ยากแล้วน่าจะไปยูโรป้าหรือไม่ก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับสำหรับสเปอร์ส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วสำหรับคริสตัลพาเลซเราไปดูความพร้อมกันก่อนเจ้าบ้านสเปอร์เนี่ยขาดเยอะมีโอลิเวอร์สคิปที่หัวแตกเกมที่แล้วไม่รู้จะลงได้หรือเปล่านะไลอันเซซยองที่เจ็บอยู่แล้วฮูโก้ยอริสก็มีข่าวว่าเจ็บอยู่แล้วเอเมอร์สันนะครับก็เจ็บโรดิโกเบนทันคัวเจ็บแล้วก็อีฟบิสุมานะครับมีหกคนที่เจ็บตอนนี้ แล้วก็ที่พร้อมเนี่ยผู้รักษาประตูตอนนี้ต้องใช้เฟเซอร์ฟอเตอร์นะครับเซนเตอร์แบ็กอย่างคริสเตียนโรเมโรอิลิกไดเออร์เบนเดวิดวันนี้พร้อมครับผม กองกลางอย่างเปโดรปอโลนะปาป้าเมตาซาปีแอร์ฮอยเบียแล้วก็อีวานเปริซิตวันนี้พร้อมแนวรุกก็อย่างคูรูเชฟกี้ริชาริสันซอนฮึมมินแฮร์รี่เคนพร้อมทั้งหมดเลยนะครับแนวรุกส่วนทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซก็ ขาดหกคนคือจะมีอามาด้านะครับที่เจ็บวันนี้เจ็บข้อเท้าแล้วก็วิลเฟซซาฮามีข่าวว่าเจ็บอีกแล้วนะหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยลงได้นะครับมีข่าวเจ็บอีกแล้วเจมส์แม็กอาร์เธอร์นะครับเจมส์ทอมกินนาธาเนียลคายแล้วก็นาธานเฟอร์กูสันนะครับมีหกคนที่มีข่าวในวันนี้ว่าเจ็บส่วนผู้เล่นที่พร้อมเลยก็มีแซมจอห์นสันผู้รักษาประตูพร้อมมาร์คเกฮีพร้อมโจคิมแอนเดอร์สันนะครับกองหลังพร้อมโจเอวาร์ไทลิกมิเชลวิงแบ็กพร้อมกองกลางอย่างเจฟฟี่ชุปดูกุเล่แล้วก็เอเซ่เนี่ยพร้อมแนวรุกก็เอดูอาร์จอร์แดนอายูมิเชลโอลิเซ่อย่างเงี้ยก็พร้อมนะครับวันนี้ขุมกำลังของทั้งสองทีมเนี่ยมีคล้ายๆกันคือก็มีตัวรุกเจ็บบ้างนะครับตัวสำคัญเจ็บหน่อยนะครับคือถ้าให้ผมดูเนี่ยมันก็เหลื่อมๆกันนะซูเซียนคู่นี้ เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเดือนมกราคมเป็นสเปอร์เนี่ยบุกไปชนะคริสตัลพาเลซ สี่ศูนย์ เลยนะไปถล่มคริสตัลพาเลซถึงบ้านเลย สี่ประตูต่อศูนย์ฟอร์มห้านัดหลังสุดสเปอร์เนี่ยก็อย่างที่บอกไปแย่คือชนะได้แค่เกมเดียวคือการเปิดบ้านชนะไบรตันสองประตูต่อหนึ่งครับนอกนั้นคือแพ้สามเสมอหนึ่งเป็นการแต่ว่าการแพ้ของสเปอร์เนี่ยก็น่าดูอยู่คือเป็นการแพ้ลิเวอร์พูลแพ้นิวคาสเซิลแพ้บอร์นมัธนะครับแล้วก็เสมอแมนยูนะคือก็เจอแต่ทีมใหญ่ๆนะก็ก็ต้องเข้าข้างสเปอร์อย่างหนึ่งก็คือมันเจอทีมใหญ่ด้วยนะที่แพ้นะครับส่วนคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซห้าเกมหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเป็นการ บุกไปแพ้วูฟแฮมตันสองประตูต่อศูนย์แล้วก็เกมที่แล้วเนี่ยคือเปิดบ้านชนะเวสต์แฮม สี่สาม นะ ยิงกันเยอะเลยเกมที่แล้วนะครับถ้าดูอย่างเงี้ยมันฟอร์ม ฟอร์มเหมือนคริสตัลพาเลซดีกว่าถูกไหมแต่สเปอร์เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าการแพ้ในช่วงหลังมันเป็นการแพ้ทีมที่อย่างนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลเสมอแมนยูอย่างเงี้ยจะมีแย่หน่อยก็คือการแพ้บอร์นมัธในบ้านสองประตูต่อสามครับนอกนั้นก็ไม่ได้แย่อะไรนะผมคิดว่าสเปอร์เอาอยู่แล้วต้องกลับมาแล้วสเปอร์ในเกมนี้เอาเป็นสเปอร์ชนะพาเลซ สองศูนย์ แล้วกันผมผมว่าสเปอร์ทำได้นะแนวรุกอย่างเคนซอนฮึมินอะไรพวกเนี้ยคูรูเชฟกี้ริชาร์ลิสันเนี่ยทำได้นะแต่อย่าไปดีใจกวนตีนเขาแล้วกัน